หน้า นี่ไงนาขั้นบันได
กา กา บันไดน้ำ
รถกลับตอนนี้จะใช่ได้ยังไง
อุ้ยงามดีบ้าน
ไป แต่ก็มันมีความสุขเลยนะ แต่บ้านโง่ลงไปไปมันจะพึ่งเนาะ เราขาวเนาะเออ
แสดงว่าสิฮอดภูเรือแล้วแม่นบ่ หรือว่าคนละฝั่ง
บ่ใกล้แหล้ว แต่ด่านซ้ายบ่ถึงถึง ด่านซ้ายเหลือจั่งเกือบสี่สิบโลเนาะ
ขอโทษ
ว้ายี่สิบโล
โอ
ด้าน้ซ้ายแล้วก็เข้าบ้านอีก
น่ะไอเก็บเงิน
ภูเรืออีก
ด่านซ้ายก็ต้องไปลงไปผ่านหม้องที่ว่าเบิ่งแกะกันน่ะ แต่ว่าบ่
ก็ถึงเขาไปได้ผ่านถนนใหญ่
แต่ตอนนี้ไปถึงภูเรือ ขาดถ้ามาแต่ทางเลยบ่ถึงภูเรือ เข้าบ้านก่อน
นี่เลย
แม่เพื่อนเป็นปัญหา
เอาเลยแล้วก็อุดรตัวนี้
เอาอย่างช่วงเทศกาล
เอามันไปอุดรได้นำบ่
นั่งดีๆลูก
ไอ้ที่มึงเฮ็ดกินเนาะแต่กูให้มึงคิดไรบ่นี่กูจะเฮ็ดจังไดแล้ว
เป็นประเด็น
สัตว์ที่ร้านอยู่เนาะหมู่บ้านอ่ะ
นอนยังแดงยังไงกับลูก
โอ้ย อยู่บ่ได้ดอกเราย้าน
เป็นหยัง
ย่านภูเขามันโปรดใช่บ่
เออ
นั่งดีๆ
ดูลงมานี่แล้วเนี่ยลงมาแล้วก้อนนึง
กูเราคนนึงก็มาแล้ว
เอานอนดีๆลูกแม่บอกให้นอนท้องติด
ป่า ยิงนกยิงหนูยิงโมโมนี่ก็ได้ตอนเนาะ
แม่นอยู่ ยิงมันหั้งแบบ โอ้
มันข้าวโพดมันจะหามากันได้ก็จะข้ามมาทางได้
มันเมื่อยเดะ อันนี้เห็นสูงสูง อันสูงลงต่ำ ต่ำลงสูงนี่อย่างเมื่อยเลยล่ะสิบอกไว้ก่อน
เอาเคยไปเบรกใส่พ่ออยู่ของอันให้อยู่บ้านใหญ่
เฮ็ดหยังกัน
ติดเหล้า
ปล่อยกิ้งลงมาละมั้ง
ฮะ
ก็กิ่งลงมา
ได้กระสอบกิ้งลงมาในห้วยล่องลงไป ตามลำห้วย
ล้มล้มล้ม
ลำคลอง
โอ้โห
ก็บอกล้มล้มล้ม
เสีย ค่ารางวัดเซลฟีหมดเลย
กำลังเซลฟี่อยู่ พี่ที่มาฟังใหญ่มาฟังพี่
เออเพียฟังนี่เพียพี่ปู
เออ พู้น บ่
เดี๋ยวมันก็มีฟังนี่
หนึ่งกิโลเมตรละ
โอ้ยน่าถอดของหาเลย
เพราะนั้นว่าใกล้ๆนึง
บ่ใกล้ดอก
ไก่
ใกล้ทางบ่ได้แล่นนั่นเนาะ ทาง
บ่ได้เล่น
เขาเนาะ
ลองเรื่อยๆทุกมือเนาะ
บ่ได้แล่นตรงคือจั่งแถวระยองแถวสระแก้วแปดริ้วเนาะ
เล่นตรงเนาะ
เออ
เล่นตรงอย่างเดียว
แล้วนั่นก็ยังเบิดมือ
เขาขวางทางโคตรสูนโพด พอตายพู้นตั่วแล่นเส้นนั้น แล่นช้ายังสิมาอยู่เลนขวาอยู่ ต้องให้รถเร็วแล่นซ้าย ขับเร็วแหน่ก็มากลางวันก็บ่ได้ ตำรวจก็จับความเร็ว ตาไหวมารับลูกอยู่บ้าน
เอามันเลิกก็มันเลิกเขาก็เท่าเนาะ
มารับลูกอยู่บ้านทรัพย์สมบูรณ์ก็ถูก ถูกอยู่เลยกอกสมบูรณ์มาหน่อยเนาะ แยกกอกสมบูรณ์ ห้าร้อยเพิ่นว่า จ่มแป๊ดแป๊ดอยู่ห้าร้อย
รถมันแรง
รถฟอร์ดเนาะ ออกมาใหม่ใหม่เนาะ มันกำลังนิ่มเนาะ รถออกจากศูนย์ออกจากโรงงานใหม่ใหม่ แล่นร้อยหกร้อยเจ็ดนี่นิ่งติ๊ง
เอาแล้วแล้วแล้วเจ็ด
ร้อยแปดนี่ยังนิ่งเลยล่ะ ถ้าออกมาจากใหม่ใหม่นี่ ออกจากศูนย์มานี่ บ่ทันได้เฮ็ดหยังจักอย่างนี่ โอ้โห ยอมรับเลยว่าแล่นแบบ
เบิดเนาะ
นิ่มสุดสุด
ทำทุกรถนี่
เขตจังหวัดเลย
เลยแล้ว